สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ได้ชมสกู๊ปพิเศษวันแรกของสีสันบันเทิงกันไปแล้ว กับสุดยอดไฮไลท์ละครซีรีส์แห่งปี วันนี้สีสันบันเทิงขอรวบรวมประมวลความปัง กับโมเมนต์ความสำเร็จความสุขความประทับใจที่สุดของปีมะโรง งานนี้มีทั้งเหตุการณ์และโปรเจกต์สุดพิเศษที่ช่อง สามเขย่าวงการบันเทิงไปทั่วเอเชียเลยละค่ะ
ปรากฏการณ์คุณพระที่ใครๆก็อยากเป็นอนง
The trouble is I love you so. The trouble it is more than I can hold. อยากรู้ใจเธอเพียงสักครั้งว่ารักกันบ้างไหม อย่าให้ฉันคลั่งรักไปข้างเดียว
ตอนนี้เดินไปไหนไม่มีใครเรียกว่าเยย่าค่ะ เรียกว่าอนงหมดเลย ชอบมากเลย รู้สึกว่าเห็นไม่ครบแท็กมาด้วยได้ไหมอ่ะจะได้เข้าไปดู เป็นสิ่งที่ทำให้ย่ารู้สึกว่าแบบ mission complete คนหลงรักในความเป็นตัวอนง เหมือนกับตอนที่ย่าอ่านบทแล้วรู้สึกว่าแบบเออผู้หญิงคนนี้มันเด็ดจริงๆเลย ก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกันนะคะ